จากยกน้ำหนักนะครับพูดถึงวันนี้ศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียที่นครราชสีมาเป็นเจ้าภาพ ทีมสาวไทยครับจะลงสนามเป็นนัดที่ สาม พบกับอิหร่าน หลังจากที่เมื่อวานเอาชนะเวียดนามมาได้ สาม เซตรวดเก็บชัยได้สำเร็จ หลังหนึ่งในกำลังใจนั้นก็คือบรรดาแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์นะครับแต่ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร ไปติดตามเรื่องนี้ได้รายละเอียดทั้งหมดจากน้องยุ้ยคุณอนุมาทองมโนกุลครับ
แฟนเพลงแฟนดาราเห็นกันมาก็เยอะนะคะ แต่แฟนกีฬาที่รักจริงตามจริงต้องแฟนวอลเลย์บอลหญิงค่ะ เกมไหนชนะก็ยิ้มหน้าบาน เกมไหนแพ้ก็ไม่เคยซ้ำเติม เรียกว่ารักชอบกันแล้ว พลั้งพลาดให้อภัยกันได้ เพราะเกมกีฬาต้องมีแพ้ชนะ ส่วนใหญ่แล้วแฟนกีฬาเหล่านี้เป็นผู้หญิงค่ะ การเข้าหานักกีฬาเราจึงไม่น่าเกลียด นานๆทีมีแมตช์แข่งในประเทศจึงมีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิด ส่วนใหญ่ขอแค่ถ่ายรูป action ต่างๆ บางก็ขอลายเซ็นเก็บเป็นที่ระลึกครั้งนี้จังหวะดีแข่งขันที่เมืองโคราชไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก จึงมีหลายคนที่ตีรถมาจากกรุงเทพเปิดโรงแรมแชร์กันนอน ค้างยาวตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ตามติดถึงขอบสนามซ้อม เพราะต้องการทุกอิริยาบถ ไม่ใช่แค่หน่องปลื้มจิตกิฟอภิญญาพงศ์ซุปตาเท่านั้นที่เป็นที่รู้จักน้องใหม่ของทีมที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรกอย่างเพียวอัชราพรหรือชมพู่พรพันธ์แฟนๆเหล่านี้ต่างรู้ข้อมูลประวัติส่วนตัวกันดี เพราะตามมาตั้งแต่ลีกอาชีพ
ก็คือถ้าถ้ามาเจอหน้าก็ดีใจอะปลื้มอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยภูมิใจนะแล้วก็เหมือนเอาไปโพสต์กันในเฟซว่าเออได้เจอได้อะไรอย่างเงี้ยได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็คือเหมือนมีของมาฝากบ้างอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับทำมาฝากอะไรประมาณเนี้ย
เห็นอย่างนี้แล้วน่าชื่นใจนะคะ นี่ถ้าเกิดวอลเลย์บอลมีการถ่ายทอดสดเหมือนกับเกมฟุตบอล เกมกีฬาของหนุ่มๆ เชื่อว่าไม่นานวอลเลย์บอลก็คงจะบูมไม่แพ้กับฟุตบอลค่ะ วินัยปัญญาถ่ายภาพอโนมาทองมโนกุลรายงานจากนครราชสีมาค่ะ